ร่วมเดินทางไปกับวณิพกจากช่วงเวลาหลังสามก๊กเดินทางเข้าสู่ความเป็นมหาอำนาจของโลกกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ชุดเส้นทางมังกร ตอนที่ 3 กำเนิดราชวงศ์ถัง ยุครุ่งเรืองของราชวงศ์สุยได้เสื่อมถอยลงเพียงในรัชสมัยของจักรพรรดิองค์ที่2เท่านั้นเมื่อสุยหยางตี้ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยแม้โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในเวลาต่อมาก็ตามแต่ผลข้างเคียงกลับส่งผลในทันที ประกอบกับความพยายามในการขยายดินแดนไปทางเกาหลีทำให้สุยหยางตี้พ่ายแพ้ในสงครามอย่างย่อยยับนำพาประเทศเข้าสู่หายนะ เมื่อกองกำลังต่อต้านจากประชาชนลุกฮือขึ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับราชสำนักกองกำลังที่สำคัญคือหว่ากังที่รุกเข้าเปิดเสบียงคลังแจกจ่ายประชาชนที่หิวโหยแต่ภายหลังได้เกิดความขัดแย้งกันเองแน่นอนว่าทุกครั้งที่มีช่องว่างและความอ่อนแอย่อมมีผู้เห็นโอกาสและฉกฉวยโอกาสไว้ได้ก่อนใครหลี่เยวนมีชาติกำเนิดในตระกูลขุนนางชั้นสูงรับราชการในตำแหน่งผู้ว่าราชการตั้งแต่สมัยของจักรพรรดิสุยหวนตี้ผู้ก่อตั้งราชวงศ์สุยจนกระทั่งยุคของสุยหยางตี้ผ่านทั้งงานด้านบริหารและการทหารมีส่วนร่วมในสงครามลุกเกาหลีในฐานะของกองลำเลียงโดยจุดพลิกผันของหลี่เยวนน่าจะอยู่ที่การได้รับคำสั่งให้ปราบปรามกบฏชาวนาและผู้ที่ลุกฮือขึ้นต่อต้านราชวงศ์สุยในแถบสานซีในช่วงปลายรัชสมัยของสุยหยางตี้ทำให้หลี่เยวนได้ใช้โอกาสนี้สะสมกองกำลังและรับคนที่มีฝีมือเข้ามาทำงานหลี่เยวนได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อปกปิดความทะเยอทะยานของตนต่อองค์จักรพรรดิสุยหยางตี้เมื่อทราบข่าวว่าพระองค์สงสัยในความทะเยอทะยานของหลี่เยวนจากการรายงานของสนมหวังหลานสาวของหลี่เยวนเองหลี่เยวนถูกเร่งให้ทำการกบฏเร็วขึ้นเมื่อมีคำทำนายแพร่สะพัดออกมาว่าจักรพรรดิองค์ต่อไปมีนามว่าหลี่ และสุยหยางตี้เพิ่งจะสังหารขุนนางสกุลหลี่ไปก่อนหน้านี้หลี่เยวนจึงต้องใช้โอกาสนี้ระดมคนที่ต่อต้านความโหดร้ายของราชสำนักในขณะที่ตนเองดำรงตำแหน่งที่ไท่หยวน มีเรื่องที่เปิดเผยในสมัยของจักรพรรดิถังไท่จงฮ่องเต้หรือหลี่ซื่อหมินจักรพรรดิองค์ที่2ของราชวงศ์ถังว่าผู้ที่ชักจูงหลี่เยวนให้ก่อกบฏขึ้นก็คือหลี่ซื่อหมินบุตรคนรองของหลี่เยวนเองที่ร่วมมือกับเผยจี้ขุนนางแห่งวังจิ้นหยางโดยใช้ความผิดเดิมของหลี่เยวนที่รับสนมเก่าของสุยหยางตี้มาที่บ้านความผิดนี้ย่อมถึงตายจึงทำให้หลี่เยวนต้องลุกขึ้นก่อกบฏด้วยเหตุผลดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ก็เชื่อว่าการลุกขึ้นต่อต้านของหลี่เยวนมาจากความคิดของเขาเอง หลี่เวียนเตรียมกองกำลังโดยการแอบอ้างว่าจะใช้กำลังทหารในการปราบปรามกบฏและชาวเติร์กทางเหนือ ความเคลื่อนไหวของหลี่เวียนเป็นที่จับตามองของหวังเวยและเกาจุนหยาผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา หลี่เวียนจึงสั่งประหารทั้งสองก่อนในข้อหาสมรู้ร่วมคิดกับกบฏ จากนั้นจึงแอบเรียกตัวหลี่เจี้ยนเฉิง หลี่หยวนจี บุตรชายพร้อมทั้งบุตรสาวและบุตรเขยมารวมกันที่ไท่หยวน กองกำลังของหลี่เยียนจึงเข้มแข็งขึ้นพร้อมทำการต่อต้านราชสำนักประกาศตนอย่างเป็นทางการ ด้วยกองกำลังจากเหล่าบุตรชาย บุตรสาว และบุตรเขยทำให้หลี่เวียนพร้อมที่จะเข้าสู่สนามรบ โดยในขณะนั้นมีกองกำลังอื่นอีกเช่นกัน เช่น หว่ากัง เหอเป่ย และเจียงไหว เมื่อลั่วหยางและทางตะวันออกเฉียงเหนือเต็มไปด้วยกองกำลังอื่นๆ เป้าหมายของหลี่เวียนจึงพุ่งไปที่ฉางอัน หลี่เจี้ยนเฉิง บุตรชายคนโตถูกส่งไปยึดพื้นที่แถบด่านตงกวน เพื่อป้องกันกองกำลังจากลั่วหยาง ขณะที่บุตรเขย บุตรสาว และหลี่ซื่อหมิน บุตรชายคนรอง ยึดพื้นที่ทางเหนือแม่น้ำเว่ย กระทั่งในฤดูหนาวปีคริสต์ศักราช 617 หลี่เวียนสามารถยึดฉางอันไว้ได้ ตั้งหยางโย่ขึ้นเป็นจักรพรรดิสุยกงตี้แต่ในนาม ขณะที่สุยหยางตี้องค์จักรพรรดิปัจจุบันยังมีพระชนชีพอยู่ โดยอำนาจต่างๆก็ยังคงอยู่ในมือของหลี่เวียนเอง กระทั่งในปีคริสต์ศักราช 618 เมื่อจักรพรรดิสุยหยางตี้ถูกปลงพระชนในเจียงตู หลี่เวียนจึงยึดบัลลังก์จากสุยกงตี้ ตั้งตนขึ้นเป็นฮ่องเต้พระองค์แรกแห่งราชวงศ์ถัง นามถังเกาจู ฟื้นฟูรูปแบบการปกครอง การเก็บภาษีแบบสุยหวนตี้ ยกเลิกและปรับเปลี่ยนการปกครองแบบกดขี่ฟุ่มเฟือยของสุยหยางตี้ ตั้งหลี่เจี้ยนเฉิงบุตรชายคนโตเป็นรัชทายาท หลี่ซื่อหมินคนรอง เป็นฉินหวาง หลี่หยวนจีบุตรคนที่ 4 เป็นฉีหวาง อย่างไรก็ตามแผ่นดินยังไม่ราบคาบ ด้วยกองกำลังต่างๆก็ยังตั้งตัวเป็นใหญ่จากการสวรรคตของสุยหยางตี้ทำให้ราชวงศ์สุยไม่มีความหมายอีกต่อไป ผู้ที่มีกำลังและอำนาจอยู่ในมือล้วนประกาศตนขึ้นเป็นใหญ่ ทางตงตู ลั่วหยาง โดยหวังซื่อชง ได้ประกาศให้หยางหยงขึ้นเป็นฮ่องเต้ดำรงสถานะของราชวงศ์สุยต่อไป เพื่อแอบอ้างชื่อในการปราบกบฏอย่างชอบธรรม ราชวงศ์ถังของหลี่เยวียนจึงยังไม่เป็นราชสำนักหนึ่งเดียวในแผ่นดิน ขณะที่เซี่ยจือก็ประกาศตนขึ้นเป็นฮ่องเต้แห่งฉินทางตะวันตกเฉียงเหนือ แต่ภายหลังกองกำลังนี้ก็ถูกปราบปรามลงด้วยหลี่ซื่อหมิน ฉินหวาง บุตรชายคนรองของหลี่เยวียน ส่วนทางตะวันออกถังเกาจูส่งแม่ทัพไปปราบปรามหลี่หมี่ลงได้ และในปีคริสต์ศักราช 619 หวังซื่อชงประกาศยึดอำนาจจากราชวงศ์สุย ก่อตั้งราชวงศ์เจิ้งขึ้น ก่อนที่ถังเกาจูจะปราบปรามกลุ่มอิทธิพลต่างๆลงได้ และตามมาด้วยการบุกปราบปรามหวังซื่อชงและโต้เจี้ยนเต๋อ โดยหลี่ซื่อหมิน บุตรชายคนรองผู้สร้างผลงานอย่างโดดเด่นอีกเช่นเคยทำให้ราชวงศ์ถังรวมแผ่นดินได้เป็นหนึ่งเดียวในเวลาไม่นานนัก ในปีคริสต์ศักราช 523 มีเพียงบางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่ยังหลงเหลืออยู่อย่างไรก็ตามขณะที่บุตรชายของถังเกาจู่ออกปราบปรามอิทธิพลต่างๆอยู่นั้นหลี่ซื่อหมินบุตรชายคนรองได้สร้างผลงานโดดเด่นที่สุดจากการปราบปรามได้หลายกลุ่มกองกำลังอิทธิพลและชื่อเสียงของหลี่ซื่อหมินจึงอยู่เหนือหลี่เจี้ยนเฉิงบุตรชายคนโตหรือองค์รัชทายาทซึ่งอาจได้รับความโปรดปรานมากกว่าขณะที่หลี่ซื่อหมินบุตรชายคนรองนั้นมารดาได้เสียไปก่อนหน้าผลงานในการศึกจึงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หลี่ซื่อหมินได้อยู่ในสายตาของผู้เป็นบิดาบ้าง หลี่เจี้ยนเฉิงบุตรชายคนโตและองค์รัชทายาทได้รับการสนับสนุนจากหลี่หยวนจีหรือฉีหวางบุตรชายคนที่4กลับมีผลงานที่ด้อยกว่าหลี่ซื่อหมินหลี่ซื่อหมินเองไม่เพียงแต่มีความโดดเด่นเรื่องการรบแต่ความสามารถในการเป็นผู้บังคับบัญชาและการใช้ผู้คนยังเป็นที่ประจักษ์ผู้มีความสามารถอย่างเว่ยฉือจิ้งเต๋อหลี่จิ้งและฝานเซียนหลิงเข้ามารับใช้หลี่ซื่อหมินแต่ความสัมพันธ์ระหว่างถังเกาจู่กับหลี่ซื่อหมินกลับไม่ได้เพิ่มขึ้นตามชื่อเสียงเมื่อหลี่ซื่อหมินทำสิ่งตรงกันข้ามกับหลี่เจี้ยนเฉิงและหลี่หยวนจีที่ทั้งสองคนพยายามส่งของมีค่าเพื่อเอาใจสนมคนโปรดของบิดาแต่หลี่ซื่อหมินกลับไม่ได้ทำเช่นนั้นและยังปฏิเสธการแต่งตั้งบรรดาญาติของสนมเหล่านั้นเข้าร่วมสังกัดเรื่องราวที่ไม่ดีของหลี่ซื่อหมินจึงปรากฏต่อบิดาทุกๆวันความชอบหลายๆครั้งจึงถูกลบด้วยเสียงเสนาะหูจากริมฝีปากบอบบางอย่างไรก็ตามจักรพรรดิถังเกาจู่ย่อมรู้ความจริงด้วยวิจารณญาณของพระองค์เองจึงยังทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในความขัดแย้งของบุตรทั้งสาม รอยร้าวระหว่างสามพี่น้องบานปลายขึ้นอย่างต่อเนื่องมีเหตุการณ์ที่หลี่เจี้ยนเฉิงและหลี่หยวนจีต้องการสังหารหลี่ซื่อหมินกระทั่งในปีคริสต์ศักราช 626 หลี่เจี้ยนเฉิงเสนอต่อถังเกาจู่ให้หลี่หยวนจีผู้น้องนำทัพไปปราบกบฏโดยใช้โอกาสนี้ให้หลี่หยวนจีขอแยกกำลังพลที่อยู่ภายใต้อำนาจของหลี่ซื่อหมินให้ตามไปด้วยให้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของตนเพื่อกันนายทหารคนสนิทที่มีฝีมือของหลี่ซื่อหมินออกมาจะได้ทำการสะดวกยิ่งขึ้นทางฝ่ายของนายทหารและที่ปรึกษาของหลี่ซื่อหมินเองมองเห็นภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้จึงผลักดันให้หลี่ซื่อหมินชิงลงมือก่อน คืนนั้นเองหลี่ซื่อหมินจึงเข้าพบถังเกาจู่กล่าวโทษหลี่เจี้ยนเฉิงและหลี่หยวนจีว่าปองร้ายตนและล่วงเกินสนมขององค์จักรพรรดิ ถังเกาจู่ทราบดีว่าวันนี้ต้องมาถึงจึงรับปากว่าจะเรียกทั้งสองโอรสเข้าพบ รุ่งขึ้นที่ประตูเสียนอู่ทางทิศเหนือของราชวังขณะที่หลี่เจี้ยนเฉิงและหลี่หยวนจีเดินทางมาถึงก็ถูกกองกำลังของหลี่ซื่อหมินดักโจมตีจนทั้งสองจบชีวิตด้วยธนูของหลี่ซื่อหมินและเว่ยฉือจิ้งเต๋อกองกำลังของหลี่ซื่อหมินรุกเข้าวังหลวงทันทีเพื่อประชิดตัวองค์จักรพรรดิพร้อมด้วยอาวุธอ้างว่าหลี่เจี้ยนเฉิงและหลี่หยวนจีก่อกบฏจึงต้องนำกองกำลังเข้ามาอารักขาองค์จักรพรรดิถึงที่ข้างในเหตุการณ์นี้เป็นที่จดจำในชื่อเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงที่ประตูเสวียนอู่ ในปีคริสต์ศักราช 626 ถังเกาจู่จึงต้องแต่งตั้งหลี่ซื่อหมินเป็นรัชทายาทและประกาศความผิดฐานกบฏขององค์รัชทายาทเดิมและฉีหวางและในเวลา2 เดือนหลังจากนั้นจึงส่งมอบบัลลังก์ราชวงศ์ถังให้แก่หลี่ซื่อหมินครองราชย์ในนามถังไท่จงฮ่องเต้ ส่วนถังเกาจู่ลงไปดำรงตำแหน่งไท่ซ่างหวางภายใต้การปกครองของบุตรชายซึ่งได้รับแรงสนับสนุนจากขุนนางและมีอำนาจมากกว่านี่จึงเป็นธรรมชาติที่ผู้ที่เป็นกษัตริย์ไว้ใจใครไม่ได้หลายพระองค์จำต้องสังหารหรือกีดกันอำนาจจากขุนศึกที่สร้างผลงานจนมีอิทธิพลมากกว่ากษัตริย์เองไม่เว้นแม้แต่บุตรของตน อย่างไรก็ตามถังไท่จงฮ่องเต้ได้ดูแลบิดาวัยเกษียณอย่างดีจนกระทั่งพระองค์จากไปในปีคริสต์ศักราช 635 คำว่าผู้นำเปรียบเสมือนเรือชาวประชาเปรียบเสมือนน้ำน้ำสามารถทำให้เรือลอยได้ก็ทำให้เรือจมได้เช่นกันเป็นวาทะอมตะของถังไท่จงฮ่องเต้ที่ยังคงใช้ได้เสมอถังไท่จงฮ่องเต้ครองแผ่นดินโดยนำบทเรียนแห่งความวุ่นวายในอดีตมาปรับใช้ปรับลดภาษีอากรลดการลงทัณฑ์ตามฐานความผิดเปิดกว้างผ่อนปรนอำนวยความยุติธรรมด้านกฎหมายจัดสรรแผ่นดินว่างเปล่าแบ่งโซนการใช้ที่ดินให้ครอบครองเพื่อเยียวยาบ้านเมืองจากภัยสงครามและความเหลื่อมล้ำที่เพิ่งผ่านพ้นมาตลอดช่วงศตวรรษแห่งสงครามกลางเมือง งานราชการให้มีการเลือกใช้คนดีมีฝีมือสานต่อการสอบบุคคลทั่วไปเข้ารับราชการหลังจากสมัยของจักรพรรดิสุยเหวินตี้หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าการสอบจอหงวน คนรอบกายที่มีความสามารถอย่างฝางเซวียนหลิงหลี่จิ้งเว่ยจิงวนเหยียนป๋อตู้หรูยุ่ยฉางซุนอูต่างช่วยงานทั้งการบริหารและการทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกันนั้นก็จัดให้มีสถานการศึกษาต่างๆตามท้องถิ่นทั่วประเทศจีนรวมทั้งบรรดาขุนศึกเก่าที่ไม่รู้หนังสือก็ต้องเข้าเรียนกันใหม่นอกจากจะได้ขุนนางที่มีความสามารถเข้าช่วยบริหารบ้านเมืองยังได้ประชากรที่มีความรู้มากขึ้นในแผ่นดินเป็นรากฐานที่ดีในการพัฒนาประเทศเปรียบเทียบกันว่าอาณาจักรจีนในยุคนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของโลกเมื่ออาณาจักรต่างๆหลายสิบอาณาจักรต่างส่งผู้คนมาศึกษาในแผ่นดินจีนเมื่อประชากรมีความรู้มากขึ้นก็อาจจะเกิดการต่อต้านราชสำนักหากการปกครองไม่ทั่วถึงปัญหานี้ป้องกันได้ด้วยการให้มีแม่ทัพจากส่วนกลางเท่านั้นหัวเมืองต่างๆไม่สามารถเคลื่อนทัพได้โดยปราศจากกองกำลังและแม่ทัพจากส่วนกลางซึ่งจะกลับเข้าสู่เมืองหลวงเมื่อภารกิจสำเร็จ ถังไท่จงฮ่องเต้ให้ความสำคัญต่อการจัดการวิชาความรู้ตำราวิชาการต่างๆหนึ่งในงานวิชาการที่สำคัญคือตำราพิชัยสงครามของหลี่จิ้งซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งใน7พิชัยสงครามที่สำคัญของจีนเป็นการบันทึกบทสนทนาระหว่างหลี่จิ้งแม่ทัพของถังไท่จงฮ่องเต้ที่ทำศึกได้รับชัยชนะอย่างมากมายท่วมท้นตั้งแต่สมัยที่หลี่ซื่อหมินยังไม่ได้ราชสมบัติจนถึงรัชสมัยแห่งการครองราชย์เป็นบทวิจารณ์อ้างถึงการปรับใช้พิชัยสงครามของซุนวูโจโฉขงเบ้งและพิชัยสงครามอื่นๆได้อย่างถูกต้องตามสถานการณ์เห็นผลเป็นรูปธรรมและผลงานที่ผ่านมาอย่างแท้จริงรวมไปถึงด้านการปกครองบ้านเมือง ถังไท่จงฮ่องเต้ส่งเสริมลัทธิความเชื่อต่างๆเปิดกว้างด้านพระพุทธศาสนาเต๋าหยูคริสต์และความเชื่ออื่นๆเหตุการณ์สำคัญที่เป็นที่จดจำจนถึงทุกวันนี้คือหลวงจีนเสวียนจั้งหรือพระถังซัมจั๋งที่ได้เดินทางไปยังเอเชียใต้เพื่อศึกษาและอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาแปลเป็นภาษาจีนทำให้พระพุทธศาสนานิกายมหายานเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในยุคสมัยของพระองค์และในเวลาต่อมา นักประวัติศาสตร์มักยกย่องว่ารัชสมัยของถังไท่จงฮ่องเต้ทั้ง 23 ปีนอกจากการบริหารราชการแผ่นดินที่มีเสถียรภาพอย่างทั่วถึงทั้งราชอาณาจักรแล้วยังได้สร้างกลไกการปกครองที่ดีทำให้อาณาจักรจีนรุ่งเรืองทั้งด้านเศรษฐกิจศิลปะสังคมศาสนาการทหารและวรรณคดีส่วนหนึ่งของการบริหารแผ่นดินที่มีประสิทธิภาพมาจากขุนนางที่สัตย์ซื่อและตรงไปตรงมาช่วยเตือนสติพระองค์ครั้งหนึ่งถังไท่จงฮ่องเต้มีราชโองการให้เกณฑ์ชายที่อายุยังไม่ครบ 18 ปีบริบูรณ์เพื่อเพิ่มกองกำลังทหารเว่ยเจิงขัดราชโองการไม่ประกาศใช้โองการดังกล่าวพระองค์โกรธมากแต่เมื่อเว่ยเจิงชี้แจงเหตุผลพระองค์ก็โอนอ่อนผ่อนตามนอกจากนี้เว่ยเจิงยังคัดค้านความคิดต่างๆของพระองค์อีกนับร้อยนโยบายแม้พระองค์จะโกรธบ้างแต่ด้วยนิสัยส่วนพระองค์ที่โกรธง่ายหายเร็วเมื่อได้ฟังเหตุผลภายหลังก็ให้อภัยเว่ยเจิงเสมอหนึ่งในผู้ที่คอยเตือนสติเมื่อพระองค์มีอารมณ์โกรธก็คือราชินีผู้อยู่ข้างกายมาตั้งแต่ยังเป็นสามัญชนคือจางซุ่นฮองเฮาผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีในการช่วยสนับสนุนราชการในพระองค์โดยตลอดได้รับการยกย่องว่ามีส่วนในการพัฒนาและวางรากฐานส่วนต่างๆในสมัยราชวงศ์ถัง ในนิยายไซอิ๋วได้แต่งให้เว่ยเจิงหรืองุยเต็งเป็นข้าราชการในถังไท่จงฮ่องเต้ที่ได้รับหน้าที่กึ่งเทพในการสังหารพญามังกรในต้นเรื่องขณะที่งุยเต็งนั่งเล่นหมากรุกกับถังไท่จงฮ่องเต้โดยถอดจิตไปสังหารพญามังกรเป็นเหตุให้พญามังกรมาเข้าฝันและปองร้ายพระองค์และเป็นที่มาของการได้รู้จักกับพระถังซัมจั๋งรวมไปถึงการแต่งให้เว่ยฉือจิ้งเต๋อกับฉิงฉงสองขุนพลฝีมือดีคู่กายพระองค์มายืนเฝ้าประตูห้องบรรทมทุกวันเพื่อให้พระองค์หลับสบายพระทัยแต่ภายหลังทั้งสองเหน็ดเหนื่อยจากการเฝ้าประตูทุกวันจึงมีรับสั่งให้เขียนภาพทั้งสองขุนพลติดไว้กันปีศาจแทนเป็นตำนานของเทพประตูเสี้ยวกลางอย่างที่ได้เห็นภาพวาดกันจนถึงปัจจุบันนี้ ในระหว่าง3ศตวรรษของราชวงศ์ถังจีนเป็นประเทศหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ความร่ำรวยมั่งคั่งทรงอานุภาพมีอารยธรรมอย่างสูงสุดแต่อย่างไรก็ตามปัญหาเดิมในทุกราชวงศ์ก็เกิดขึ้นกับถังไท่จงนั่นก็คือการเลือกรัชทายาทในปีคริสต์ศักราช 643 ปลายรัชสมัยของถังไท่จงฮ่องเต้องค์รัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนกับวุ้ยหวังหลี่ไท่แข่งแย่งอำนาจกันถังไท่จงฮ่องเต้ทราบเรื่องจึงปลดทั้งสองเป็นสามัญชนแต่งตั้งให้หลี่จื้อโอรสองค์ที่ 9 เป็นรัชทายาทแทน ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 649 ถังไท่จงฮ่องเต้สวรรคตลง หลี่จื้อขึ้นครองราชย์ในนาม ถังเกาจง ผู้ซึ่งต่อมาได้นำสมบัติของถังไท่จงฮ่องเต้ผู้เป็นบิดามาครอบครองเป็นของตน สมบัติที่มีชีวิต ชื่อว่าบูเช็คเทียน ตอนต่อไปมาทำความรู้จักกับบูเช็คเทียน ผู้ที่เป็นจักรพรรดินีพระองค์แรกของจีน และมีชื่อเสียงอย่างมากในเวลาต่อมา ร่วมเดินทางไปกับวณิพกในเส้นทางมังกร สวัสดีครับ